เก้า มัจจุมารตอน ขับเมฆไล่วิชชุ บุรุษหนุ่มชุดเงินยามลอยตัวอยู่กลางอากาศก็ตวาดว่า หยุดมือ พลางแยกฝ่ามือทั้งสองแยกย้ายกราดฟาดใส่อสูรเงาโลหิตและอูห่วมแต่ไกล อสูรเงาโลหิตพอฟังเสียงตวาดต้องชะงักการวูบพลันรู้สึกมีพลังอ่อนหยุ่นคุ้มหนึ่งกดคุกคามถึงตัวโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ มันไม่คำนึงถึงการทำร้ายอู่ห่วมร้างท่าฝ่ามือกลับคืน ถอยกายไปหลายก้าวเป็นการหลบเลี่ยงจากพลังฝ่ามืออ่อนหยุ่นขุมนั้น อู่ห่วมก็กวัดแกว่งกระบี่คุ้มครองกาย สลายพลังฝ่ามืออ่อนหยุ่นที่ครอบคลุมมา สลับเท้าถอยห่างไป แววเสียงชายเสื้อปะทะลมอย่างแผ่วเบาเงาร่างสีเงินสายหนึ่งและเลี้ยวลงบนพื้นกึ่งกลางวง อู่ห่วมมองปราดเดียวก็จดจำออกว่า ฝ่ายตรงข้ามคือบุรุษหนุ่มชุดเงินซึ่งเคยปราบมือกับตนในศาลบูชาตระกูลเจียกราหนึ่ง ได้ยินบุรุษหนุ่มชุดเงินกล่าวเฉยชา สองท่านต่อสู้พอแล้วยังต้องจำแนกผลแพ้ชนะให้จงได้หรือ อสูรเงาโลหิตจู่โจมโหมรุกอู่ห่วมสิบกว่ากระบวนท่ายังไม่อาจทำร้ายฝ่ายตรงข้ามแม้สักขุมขนหนึ่งสร้างความขุ่นแค้นแทบอกระเบิดพอเห็นบุรุษหนุ่มชุดเงินสอดเข้ามาจึงตวาดว่า เจ้าผู้เยาว์นี่เกี่ยวข้องอันใดกับเจ้าหรือ บุรุษหนุ่มชุดเงินกล่าวอย่างปลอดโปร่ง ผู้คนในใต้หล้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งแผ่นดิน เจ้ายุ่งเกี่ยวได้หรือ มิว่าได้หรือไม่ข้าพเจ้าก็สอดมือเข้ามาแล้ว อสูรเงาโลหิตค่ำคืนนี้พบพานบุรุษหนุ่มสองคน บุรุษหนุ่มทั้งสองล้วนมีนิสัยยโสโอหังมันไหนเลยทนทานรับได้ตวาดพางสืบเท้ามา พึ่งก้าวเท้าออกเห็นเงาขนถลันวูบวาบ ผู้คลุมหน้าสี่ขนพิ้วละเลี้ยวลงสู่พื้น บดบังขวางหน้าบุรุษหนุ่มชุดเงินไว้ บุรุษหนุ่มชุดเงินยิ้มเล็กน้อยเบี่ยงกายมาด้านข้าง อสูรเงาโลหิตตวาดว่า เด็กน้อยคิดไปที่ใด พลางกลาดฟาดฝ่ามือใส่บุรุษหนุ่มชุดเงินดังกลืนใหญ่ ผู้คลุมหน้าทั้งสี่พากันตวาดก้องสะบัดฝ่ามือเข้าต้านปะทะแทน ได้ยินเสียงโครมกึกก้อง ปลายพลังม้วนทะลักทลายออกกระพือชายเสื้อทุกคนผิวเปลวสวยดังพึบพับ ร่างที่ถาโถมเข้าหาของอสูรเงาโลหิตถูกกระแทกถอยไปก้าวใหญ่ผู้คลุมหน้าทั้งสี่ก็ใส่ร่างโงนเงกราเหนือ อสูรเงาโลหิตมีประสบการณ์รอบรู้กว้างขวาง พอปะทะฝ่ามือกับผู้คุมหน้าทั้งสี่ต้องโพล่งว่า เทียนเจงเจียคีลมปราณดาวเหนือ ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำพอพบเห็นบุรุษหนุ่มชุดเงิน และพวกสอดแทรกเข้ามาสร้างความสงสัยใจยิ่งมิทราบทั้งห้ามีความเป็นมาอย่างไร สอดมือเข้ามาด้วยจุดประสงค์ใด ยามนั้นพอฟังคำลมปราณดาวเหนือถึงกับใจเต้นระทึกคำเนินขึ้น ลมปราณดาวเหนือไม่ใช่วิชาประจำตัวของตังไฮซังเซียนสองเซียนทะเลตังไฮ หรอกหรือพวกมันไฉนเรียนรู้วิชานี้ สองเซียนทะเลตังไฮล้วนมีพลังฝีมือสุดสูงในสายตาชนชาวบูลิมยึดถือเป็นเซียนผู้วิเศษ มีชื่อเสียงเกียรติภูมิ ก่อนหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีอีก เพียงแต่สองเซียนทะเลต่างไฮไม่เข้าสู่แผ่นดินตงห้วนเนิ่นนานปี ชนชาวบูลิมเพียงทราบว่าพวกท่านเร้นกายบนเกาะทะเลต่างไฮ แต่ไม่เคยมีผู้ใดพบผ่านมาก่อน ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนามครุ่นคิดในใจ หรือผู้คนเหล่านี้มาจากพ้นทะเลตังไฮ ได้ยินผู้คลุมหน้าชุดดำกล่าวว่า นับว่าท่านมีความรอบรู้อยู่บ้าง อสูรเงาโลหิตตวาดว่า พวกเจ้าเข้าใจว่าเล่าหูเกรงกลัวพวกเจ้าหรือไร ค่ำคืนนี้มันประสบเหตุไม่คาดหมายติดต่อกัน สร้างความขุ่นแค้นแก่มันแทบคุ้มคลั่ง เสียงขาดขามถาโถมเข้าหา ผู้คลุมหน้าทั้งสี่พลันส่งเสียงกู่ร้องแยกย้ายกระจายออกพากันกลาดฟาดฝ่ามือใส่อสูรเงาโลหิตเป็นจุดเดียว อูห่วมพอเห็นผู้คลุมหน้าทั้งสี่เร่งรุดมาสมทบ ก็จำแนกออกว่าตนเคยพบผ่านสองในสี่ผู้คลุมหน้ามาก่อน อูห่วมจดจำได้ว่าผู้คลุมหน้าชุดเหลืองนามอึ้งใส อึ้งประจิม ผู้คลุมหน้าชุดเทานามจิวน้ำจิวทักษิณ คราก่อนมันสองเคยรับคำสั่งจากบุรุษหนุ่มชุดเงิน ลงมือหมายฆ่ากลุ่มตน ภายหลังทราบว่าตนแซ่อูกลับถอนตัวไปแต่กลางขัน และเห็นผู้คลุมหน้าชุดดำและขาวอีกสองคน คลุมหน้าปกปิดรูปโฉมเฉกเช่นกับอึ้งใสและจิวน้ำต้องกำเนิดขึ้น มิทราบมันสองมีคำเรียกหาว่ากะไล ความคิดไม่ทันสิ้นสุดอสูรเงาโลหิตก็โถมจู่โจมใส่อึ้งใสและพวกทั้งสี่แล้ว แต่อึ้งใสและพวกทั้งสี่รุกรับโดยพร้อมเพรียง หนุนเสริมกันและกันสามารถต้านรับอสูรเงาโลหิตไว้ พลันได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ข้างกายว่า สหายมีเพลงกระบี่ยอดเยี่ยมนัก อูห่วมเบิร์หน้ามอง เพิ่งพบว่าบุรุษหนุ่มชุดเงินมาถึงข้างกายแล้ว อูห่วมรู้สึกขัดตาต่อท่าทียโสโอหังของฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นกล่าวยังเฉยชาแม่นาทร กล่าวประเสริฐ บุรุษหนุ่มชุดเงินเห็นอูห่วมไม่แยแสสนใจมัน ต้องเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่แล้วสะกดข่มโทสะกล่าวว่า สหายเรามีวาจาประโยคหนึ่งคิดถามไทย อูห่วมฉุกใจคิดกล่าวว่า วาจาใดหรือ เกี่ยวกับเพลงกระบี่ที่ท่านใช้ออกเมื่อครู่ เพลงกระบี่เป็นอย่างไรหรือขอถามเป็นหลักวิชาค่ายสำนักใด อูห่วมยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านรู้ไม่ออกหรือ นับว่าข้าพเจ้ารอบรู้น้อยนิดไม่ทราบเป็นเพลงกระบี่ใด ข้าพเจ้าจำต้องบ่งบอกต่อท่านหรือ บุรุษหนุ่มชุดเงินปรารถนาใกล้คลี่คลายปริศนานี้จึงกล่าว ท่านไฉนไม่ยอมบอกหรือ นี่เป็นสิทธิ์ของข้าพเจ้า นั่นย่อมแน่นอนแต่ข้าพเจ้าถามไถ่ด้วยมารยาทหวังให้ท่านบ่งบอก อูห่วมคิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามกับอ่อนข้อให้จึงกล่าว ท่านยายไม่ลองคาดเดาดูก่อนหรือ ก็ได้ข้าพเจ้าจะทดลองคาดเดาดู ท่านคาดเดาดูเถอะ มิคาดบุรุษหนุ่มชุดเงินกล่าวว่า หากแม้นเราคาดเดาติดต่อกันสามคราไม่ถูกต้องท่านต้องบอกต่อข้าพเจ้า อูห่วมพลอยถูกกระตุ้นจนบังเกิดความกระตือรือร้นขึ้นผงกศีรษะกล่าวว่า บัดนี้ท่านคาดเดาเถอะ บุรุษหนุ่มชุดเงินเห็นอูห่วมคล้อยตามมัน ต้องล่อปิติลิงโลดขบคิดแล้วกล่าว เพลงกระบี่ที่ท่านใช้ออกละไม้คล้ายวิชาเกี้ยงคุณเกี่ยมหวบเพลงกระบี่จักรวาลของจีเสียงเซี่ยงซือใช่หรือไม่ อูห่วมไม่เคยได้ยินเพลงกระบี่จักรวาลอะไรนั่นมาก่อน ดังนั้นใส่หน้ากล่าวว่า มิใช่ อย่างนั้นเป็นห่วงลุยจับโป้ยเกียมสิบแปดกระบี่พายุอัศนี ของซักบักโต๊กเย่แขะ อาคันตุกะอุดร อูห่วมเคยได้ยิน เกียงกลางเอ่ยอ้างถึงสิบแปดกระบี่พายุอัศนีจึงกล่าว สิบแปดกระบี่พายุอัศนีเป็นวิชาสำนักเชียงแปะหาใช่เพลงกระบี่ที่ข้าพเจ้าใช้ออกไม่ หรือเป็นเพลงกระบี่เล้งมึงโป้ยเจาะ ประตูมังกรแปดพิฆาต ที่สาบสูญจากวงนักเลงเป็นเวลานาน ท่านคาดเดาติดต่อกันสามคราน่าเสียดายที่คาดเดาไม่ถูกต้อง บุรุษหนุ่มชุดเงินสำนึก ทราบว่ามันยากคาดเดาได้พอฟังไม่รู้สึกเหนือความคาดหมายกล่าวว่า อย่างนั้นท่านเมื่อครู่รับปากข้าพเจ้า อูห่วมชิงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเมื่อรับปากท่านย่อมไม่ตระบาดสัตย์คืนคำ ข้าพเจ้าล้างหูรอรับฟัง ก่อนที่ข้าพเจ้าจะมุ่งบอกมีเงื่อนไขประการหนึ่ง บุรุษหนุ่มชุดเงินงงงานวูบกล่าวว่า เงื่อนไขอันใดหรือข้าพเจ้าคิดใคร่ทราบชื่อแท้สังกัดสำนักอาจารย์ท่าน บุรุษหนุ่มชุดเงินความจริงคิดล่อลวงให้อูห่วมบ่งบอกนามเพลงกระบี่ คิดไม่ถึงอูห่วมจะย้อนถามเช่นนี้ต้องงงงานอีกครา ดูจากสภาพการมันหากไม่บ่งบอกชื่อแท้อู่ห่วมย่อมมิยินยอมบอกนามเพลงกระบี่นั้นขบคิดแล้วกล่าว ข้าพเจ้าไม่เคยบ่งบอกชื่อแท้ชาติตระกูลต่อผู้ใด นับแต่ออกท่องเที่ยวในวงนักเลงนี่นับเป็นครั้งแรก อู่ห่วมเห็นมันกล่าวอย่างเป็นจริงเป็นจังจึงกล่าว หากมีความจำเป็นได้ข้าพเจ้าก็ไม่คุกคามบังคับ ข้าพเจ้ายินดีบอกต่อท่านเพียงหวังให้ท่านปกปิดเป็นความลับเพื่อไม่สร้างความปั่นป่วนแก่วงนักเลง อู่ห่วมคิดไม่ถึงชาติกำเนิดมันมีความสำคัญป่านนี้ตะลึงหลานพูบจึงกล่าว ข้าพเจ้าขอรับปาก บุรุษหนุ่มชุดเงินจึงกล่าว ข้าพเจ้าแซ่งักนามลิบ กำเนิดจากทะเลตังไฮชาวโพ้นทะเลขนานฉายาเป็นงื่นอีกิมทงทารกทองคำเสื้อเงิน อู่ห่วมกันหนึ่งในใจ นี่ไม่มีใดพิเศษพิสดารไหนเลยสร้างความปั่นป่วนแก่วงนักเลงได้ ขณะคุณคิดซักถามว่า ขอถามสังกัดสำนักอาจารย์ท่าน บุรุษหนุ่มชุดเงินรักลิบสายหน้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้กราบกรานผู้ใดเป็นอาจารย์ อย่างนั้นวิชาฝีมือของท่านข้าพเจ้าร่ำเรียนจากเอี้ยเอี้ยปู่ ท่านผู้เฒ่าคืองักลิบกล่าวอย่างสำรวม เอี้ยเอี้ยและพั่วพั่วยา ฉายาสองเซียนทะเลตังไห้ อูห่วมอุทานดังอายังลืมตัว ตนแม้อายุยังเยาว์ แต่ก็เคยได้ยิน ฉายาสองเซียนทะเลตังไห้มา ตามคำบ่งบอกของเกียงกางสองเซียนทะเลตังไห้ได้รับความเคารพเทิดทูนจากชนชาวผู้ลิ่มอย่างสูงมีชื่อเสียงกิตติภูมิก่อนหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมี โคคิดถึงตอนนี้ประสานมือกล่าวว่างักเฮียเสียคารวะมากแล้ว งักลิบประสานมือตอบกล่าวว่าอูเฮียไม่ต้องเกรงใจไป เอ่ยถึงตอนนี้กลึงกลางวงเมื่อเกิดเสียงตวาดดังเพ้ยขึ้น อูห่วมฉุกใจคิดกวาดตามายังวงต่อสู้เห็นอสูรเงาโลหิตย่อร่างตามลง ผลักฝ่ามือทั้งสองออกอย่างแช่มช้า เห็นใจกลางฝ่ามือมันแดงฉานปานชลมโลหิต พลังภายในทะลักทลายดังกลืนกรันดุจฟ้าร้องแสดงแน่ชัดมันทุ่มเทพลังการฝึกปรือทั้งมวลออกไป อึ้งประจีบและพวกทั้งสี่พอเห็นเช่นนั้นพากันเร่งเร้าลมป่านดาวเหนือใส่สองแขนผลักฝ่ามือทั้งแปดข้างออกไป ที่แท้ทั้งสองฝ่ายหักหานเป็นเวลานาน ไม่อาจจำแนกผลแพ้ชนะจึงเปลี่ยนเป็นปะทะกำลังภายในอย่างตรงๆอูห่วมเพิ่งกวาดตามองมา ขุมกำลังทั้งสองฝ่ายก็ปะทะกันกลางอากาศแล้ว เสียงระเบิดพอผ่านพ้นมรสุมพลางกระจายกระจายออกรอบข้าง ผู้คนยืนชมดูอยู่ล้วนโซซัสโซเซล่าถอย มีแต่อูห่วมและงากลิบถ่วงลมปราณใส่สองเท้าปักหลักยืนหยัดกับตำแหน่งเดิม อสูรเงาโลหิตเผชิญกับพลังกระแทกสะท้อนสองเท้าถึงกับจมลึกไปในดินสามนิ้วผมเผ้าแดงฉานปลิ้วเปลวสวย อึ้งประจิมและพวกทั้งสี่แม้ผนึกกำลังกัน ยังเซตึงๆถอยไปคนละสามก้าวค่อยสามารถยืนหยัดมั่น อูห่วมขมวดคิ้วเล็กน้อยพันสืบเท้ามายังกึ่งกลางวงกล่าวว่า อสูรเงาโลหิตท่านไปได้แล้วอสูรเงาโลหิตกระชากเสียงว่า เด็กน้อยเจ้าอูห่วมตวาดสอกขึ้น ท่านหาคิดอวดโอความสามารถอีกอย่าได้โทษว่าข้าพเจ้าฉกฉวยโอกาสลงมือซ้ำเติมแล้ว อสูรเงาโลหิตไหนเลยเคยถูกตวาดว่าเช่นนี้มาก่อน หากเป็นยามปกติคงโถมทะยานเข้าหาทันที แต่ตอนนี้มันทุ่มเทกำลังภายในเข้าหาหักจนเสื่อมสูญเรี่ยวแรงมิน้อย ทราบดีว่าหากต่อสู้กับอูห่วมอีกครา เกรงว่าต้องเพลี่ยงพล้ำเสียที อย่าว่าแต่มีบุรุษหนุ่มชุดเงินอึ้งประจิมและพวกคุมเชิงอยู่ด้านข้างหากดื้อดึงยืนกรานหากหาสืบต่อเท่ากับแสหาความอัปยศอดสูใส่ตัวพอได้คิดถอนเท้าทั้งสองขึ้นจากพื้นขู่คำรามว่า เด็กน้อยโอกาสหน้าพบกันใหม่ จบคำโผพุ่งขึ้นสุดดุจเมฆแดงกลุ่มใหญ่ทะยานข้ามหลังคาห้องหับจากไปในบัดดล ผู้กล้าหาญแคว้นกลางหนำหน้าเอียงเอียงและพวกล้วนถูกผลสรุปไม่คาดหมายสะกดจนตะลึงลาน ยามกระทันหันมิทราบสมควรทำอย่างไร งักลิบพันสาวเท้าเข้าหาอูห่วมกล่าวว่า อูเฮียท่านยังไม่ได้บ่งบอก อูห่วมทราบว่าฝ่ายตรงข้ามคิดกล่าวไกลจึงกล่าว เพลงกระบี่นั้นขนานนามตุยหุ้นผักเตียง ขับเมฆไล่วิชุ ขับเมฆไล่วิชุหรือ มันเป็นหลานสองเซียนทะเลต่างให้มีภูมิรอบรู้กว้างขวางแต่ไม่เคยได้ยินนามขับเมฆไล่วิชุมาก่อนอูห่วมโหศีรษะพลางกล่าว งักเฮียเคยได้ยินมาหรือไม่ งักรีบใส่หน้ากล่าวว่า ไม่เคยได้ยินมาก่อนประสานมือเอ่ยสืบต่อ ขอบคุณที่เรียนบอกขออำลา มันบอกพลางหันกายหมายจะ ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนามเพิ่งสถานจากผวังตะลึงหลานส่งเสียงว่า เสียวเฮียโปรดชะงักเท้า งักลิบชะงักท่วงท่าเปื้อนหน้าไปกล่าวว่า มีเรื่องใดหรือ เสียวเฮียพุรุษมาช่วยด้วยธรรมะเป็นที่สำนึกตื้นตันของเรายิ่ง ขอเชิญเข้าห้องโถงไปอนุญาตเราจัดสุราอาหารแสดงน้ำใจ งักลิบตัดบทว่า มิต้องแล้วข้าพเจ้าเพียงผ่านทางมาโดยบังเอิญท่านไม่จำเป็นต้องจดจำใส่ใจ กวาดตามายังผู้คุมหน้าทั้งสี่สั่งว่า พวกเราไป อู่ห่วมเห็นทั้งห้าลอยตัวขึ้นโดยพร้อมเพรียง ผูพึ่งขึ้นบนหลังคาห้องโถง ขยับปุ๊บวาบสองขราก็หายวับ บิดาแววเสียงหน้าเอียงเอียงกระทบโสตอู่ห่วมค่อยร้างสายตากลับมา เห็นหน้าเอียงเอียงสาวเท้าเข้าหาผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำตกกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าเป็นอย่างไรบ้าง ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำถูกอสูรเงาโลหิต ฟาดใส่ฝ่ามือหนึ่งแต่เมื่อครู่ฉกฉวยโอกาสโคจรลมปราณตลบหนึ่งสะกดเลือดลมที่พุ่งพล่านลงพอฟางจึงกล่าว รอสักครู่กลืนกินยารักษาบอบช้ำข้อทุเลาเอง พางสาวเท้าเข้าหาอูห่วมประสานมือกล่าวว่า หากไม่ใช่เสียวเฮียบเร่งรุดมาทันท่วงทีผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิด เอ่ยถึงตอนนี้กวาดตาไปยังซากศพกระบี่ไหวเสื้อเขียวแวบหนึ่ง สีหน้าปรากฏแววเจ็บปวดรวดร้าวกล้ามเกินวาจาไว้ อูห่วงเพิ่งพบว่าผู้ตายบนพื้นคือกระบี่ไหวเสื้อเขียวเจียงยิ้มแปะต้องโพล่งว่า นั่นเป็นผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำกล่าวอย่างสะทกสะท้อน มันคือเจียงิ้มแปะเนื่องเพราะประจวบกับพำนักในบ้านเรา จึงประสบภัยถึงแก่ชีวิต เราไม่ทราบจะตอบต่อเจ้าสำนักบูตึงอย่างไรดี นาเอียงเอียงหัวนึกถึงเจียงิ้มแปะโถมทะยานเข้าช่วยเหลือนาง จึงถูกอสูรเงาโลหิตฆ่าทิ้งอดหลังน้ำตาไม่ได้ อู่ห่วมมาดแม้เคยได้รับการหยามหยันจากกระบี่ไว้เสื้อเขียวแต่คนตายความแค้นดับสูญพลอยสมเพศเวทนาต่อการตายของเจียงฮิมแปะกล่าวว่า ก้าวมัจจุบัน อารวาสอย่างลำพองพยองหากไม่กำจัดฆ่าทิ้ง วงนักเลงไม่มีวันสุขสงบแน่นอน ผู้กล้าหาญแคว้นกลางหนามหวนนึกถึงหากไม่ใช่อู่ห่วมและบุรุษหนุ่มชุดเงินรุดมา มันสองพ่อลูกคงเสียชีวิตในเงื้อมมืออสูรเงาโลหิตแล้ว ยามนั้นกล่าวว่า เสียวเฮียบรู้รู้ความเป็นมาของบุรุษหนุ่มชุดเงินหรือไม่ ที่แท้มันเมื่อกรู่จดจ่ออยู่กับการต่อสู้ระหว่างอสูรเงาโลหิตและผู้คุมหน้าทั้งสี่ กอบกับห่างจากอู่ห่วมพละงักลิบช่วงหนึ่ง ไม่ได้ยินคำสนทนาของทั้งสอง อู่ห่วมเนื่องเพราะรับปากงับลิบ ไม่สะดวกกับการบ่งบอกชื่อแท้ความเป็นมามันจึงกล่าว มิทราบชัด เอ่ยถึงตอนนี้ฉุกคิดถึงเจตนา การมาของตนดังนั้นเอ่ยสืบต่อ ดาใต้เฮียบข้าพเจ้ารุดมาครานี้มีเรื่องหนึ่งคิดถามไถ่ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนามส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า เสียวเฮียบถามได้อย่างเต็มที่ ขอถามระหว่างนี้มีคนรุดมาเข้าสังกัดสำนัก น้าใต้เฮียบหรือไม่ หามีไม่ อู่ห่วมบังเกิดความผิดหวังขึ้น ตั้งเต็กเม้งตั้งเต็กกวง เมื่อไม่ได้รุดมาขอเข้าสังกัดผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำมิทราบไปที่ใดผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำดูออกว่าสีหน้าอู่ห่วมผิดปกติไปจึงถามว่า เสียวเฮียบถามถึงความนี้ยายกันอู่ห่วมไม่ต้องการแพร่งพรายเรื่องที่ตนไล่ล่าศิษย์ทรยศทั้งสอง ดังนั้นปฏิเสธว่า ไม่มีได้ ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำขณะจะกล่าวไกลนายเอียงพลันสอดคำขึ้น บิดาท่านยังไม่เชื้อเชิญอูเสียวเฮียบเข้าไปนั่งในห้องโถงอีกหรือ ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า เล่าหูช่างเหลวไหลนักอูเสียวเฮียบ อูห่วมไม่รอให้ฝ่ายตรงข้ามกล่าวจบความชิงกล่าวว่า น้าใต้เฮียบได้รับบาดเจ็บบอบช้ำยังคงรักษาพยาบาลแต่เนิ่นๆข้าเจ้าคิดขออำลา อะไรเสียวเฮียบก็คิดก็ได้ไปหรือถูกแล้ว น้าเอียงเอียงคิดไม่ถึงอูห่วมเพิ่งรุดมาก็กล่าวคำอำลาถึงกับทั้งร้อนรุ่มทั้งขุ่นเคืองแต่เนื่องเพราะบิดาอยู่ด้านข้าง ไม่สะดวกการกล่าวไกล ได้แต่เชิดปากน้อยๆจะสูงชัน อูห่วมดูออกว่าน้าเอียงเอียงไม่พอใจแต่ก็แซงเป็นมองไม่เห็นกล่าวคำอำลาต่อพวกนางสองพ่อลูกชักชวนตั้งจุ๋ยเล้งสองนายเบาหันกายออกจากตัวตึก ผู้กล้าหาญแคว้นกังหนำไม่สามารถเหนี่ยวรั้งจึงติดตามส่งถึงประตูใหญ่